ครับชาวทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้จงพบกับผม03นะครับ วันนี้ก็ เป็นวันพุธนะ แล้ว วันพุธที่16คือมันเป็นวันที่ต้องตรวจดีที่ส่งโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็ตรวจเจอเชื้อโควิดนะครับ แต่มันเป็น2ขีดไอ้ขีดที่2มาจางๆคือผมเป็นโควิด น่าเชื่อ ตอนนี้เงินผมก็ 60,000 แล้วนะครับ แล้วก็จะไปสุ่มผลกัน ไปสุ่มผล
เอาลูก
อะไรอ่ะ
มาไม่เอาใส่นี่มันถึงเย็นเร็ว
จะเยอะฟังไปเลย
เดี๋ยวจะได้กินยาตัวนี้แล้วก็ไปนอน
มาม่าอะไรอ่ะ
มาม่าครับอะไรนะพุดเดิ้ลอะไรนะ
อ๋อ
นี่ออกไปกินข้างนอก น้ำดีๆเด้อ
โอเค
ถ้าออกมาข้างนอกก็ได้ดื้อ
ไม่เป็นไรย่าเดี๋ยวเปียกติด เปียกอยู่ข้างนอก
น้องเงินน้องพร้อมสุ่มผลแล้วน้อง50,000ละ
บ่60,000
โอเค
เราต้องโดนมีค่านะ เขาจะไม่ได้มา PVP กับผม จัดมา ดูอันติชั้น4เรียบร้อย ผมเอาไปซื้อเรือแล้วก็ตั้งชื่อว่ามันเล่ง คลิปนี้ผมก็จะไม่ค่อยพูดนะครับผมเก็บอาการไอผมอยู่เพราะว่าถ้าผมพูดนะ ผมจะไอแล้วทุกคนจะฟังไม่ออกนะ มันช่วยจริงๆติดโควิด
อยู่เกาะลิงแล้วใช่ไหม
ไม่ไปโดนคนฆ่าไปเลยต้องเดินทางใหม่
อะไรนะ
ไปโดนคนฆ่าไปเลยต้องเดินทางใหม่
อ๋อ แล้วกำลังไปเกาะลิง
มาผมซุ่ม โอ้
เที่ยงกว่าแล้วลูก เอาไปกินออกมาข้างนอกก็ได้มากินข้างนอก
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยครับ